สวัสดีครับ ผมดาวจากร้าน Bigbull Camp นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการเคลียร์สนิมที่ก้นถังกันนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นถัง 220E นะครับ เราจะเห็นสนิม เป็นคราบๆเป็นเกล็ดเลยอยู่ที่ก้นถังนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์สนิมกันครับ วิธีการเคลียร์สนิมของผมเนี่ย ผมก็จะใช้วิธีแบบบ้านๆเลยนะฮะ เรามาดูกันครับ อุปกรณ์ก็คือน้ำยากัดสนิมนะครับ ทั่วไปเนี่ยฮะ หาซื้อได้ตามโฮมโปรไทยวัสดุ หรือว่าอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ครับ เป็นหินตู้ปลาแบบหยาบ นะครับ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากครับ เราก็จะใส่ น้ำยากัดสนิมลงไปนะครับ ตัวนี้ ใส่ไปนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องเยอะเพราะว่า เราจะเคลียร์แค่พื้นถังนะครับ เพราะว่าสนิมส่วนใหญ่หรือคราบน้ำมันเน่าน้ำมันเก่าเนี่ย มันจะติดอยู่แค่ก้นถังนะครับ แล้วก็ผสมน้ำเข้าไปครับ ให้ น้ำท่วมก้นถัง แล้วผมก็จะแกว่งครับ เนี่ยฮะ แกว่งวนๆแนวราบนะครับ ให้น้ำยามันไปทั่วถึง แล้วก็จะทิ้งเอาไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ความหนาของสนิม แต่ตัวนี้สนิมมันไม่มาก ผมจะเอาไว้แค่ครึ่งชั่วโมงพอนะครับ ก็เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าทำอย่างไรนะฮะผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมา จัดการกับ โปรเซสที่เหลือกันเลยนะครับ แล้วก็ เท น้ำยาออก นะฮะ เททิ้งไปเลย แล้วก็ล้างถังก่อนครับ ล้างหลุดมือครับ ล้างเอาน้ำยาออกนะฮะ ฉีดน้ำเข้าไปแล้วก็ เขย่าเขย่า นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็เคลียร์ในช่อง อากาศด้วยนะครับ แล้วก็เททิ้งไปครับ หลังจากนั้นก็ ให้เราทำการกรอก ทรายลงไปนะครับ เนี่ยฮะ หินตู้ปลาเนี่ยนะครับ ผมจะใช้กลวยอันเล็ก เนี่ยครับ ใช้กลวยอันเล็กนะฮะแล้วก็จะเทหินลงไปครับ เห็นไหมครับเพราะว่ากล้องถ่ายคนเดียวนะผมมองไม่เห็นเลยว่า มุมกล้องเนี่ย มันจะชัดหรือเปล่า เห็นนะฮะ เนี่ยเราใส่หินเข้าไปแล้ว แล้วก็เติมน้ำเข้าไปหน่อยหนึ่งครับ หลังจากเติมน้ำแล้วเนี่ยเราจะทำการเขย่า เราจะเขย่าแนวราบแบบนี้เราจะไม่เขย่าขึ้นขึ้นลงลงนะครับเพราะว่าถ้าเขย่าขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย เศษหินอาจจะเข้าไปติดอยู่ในท่ออากาศภายใน ทำให้มีปัญหาได้นะครับทีนี้ปัญหาใหญ่เลยนะถ้าเอาไม่ออกเนี่ยเราจะเขย่าแนวราบแบบนี้ นะครับเนี่ยเขย่าแบบนี้ครับไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ เขย่าแบบนี้นะฮะแนวราบ หรือว่าจะอย่างนี้ก็ได้ครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเราจะเคลียร์ริมผนังถังเราก็ตะแคงถังลงมา แล้วก็เขย่าแนวราบเหมือนเดิมนะครับ หินมันก็จะมาตกอยู่บริเวณ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับแล้วก็ทำให้ทั่วถังเลย เนี่ย ที่ผมทำเนี่ยไม่เกิน30นาทีนะครับจะเลี่ยมทั้งใบแล้ว นะครับเขย่าไป นะครับถ้าเราอยากให้ผนังถัง สะอาดแล้วก็ตะแคงหินลงมาแล้วก็เขย่าแนวราบเหมือนเดิม นะครับแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ เราก็รู้ได้อย่างไรว่ามันสะอาดหรือไม่สะอาด เราลองเทออกก็ดูสีน้ำนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้สีน้ำจะเป็นสีสนิมออกมาเลยนะครับ เราก็ใส่น้ำเข้าไปใหม่ แล้วก็เขย่าดูไปเรื่อยๆจนกว่าเทออกมาแล้วสีน้ำจะใส นะครับ สีน้ำใสก็หมายความว่า หินมันได้ขัดสนิมออกไปได้เต็มที่ของมันแล้ว มันก็อาจจะมีสนิมลึกใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆที่หินมันขัดออกไม่ได้ มันก็ต้องมีหลงเหลือบ้างนะครับ นี่ครับแล้วก็เขย่าไปประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเสร็จงาน เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับเดี๋ยวผมจะเขย่าไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปถ้าไม่หยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราเขย่าไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะฮะ นี่ครับ อันนี้คือสีน้ำ จากถังที่เราเทออกมานะครับ นะฮะ เป็นน้ำสนิมนะครับ แล้วก็เขย่าไปแล้วก็รินน้ำออกดูจนกว่าน้ำจะเป็นสีใสๆนะครับ อันนี้ก็พอได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เทหินออกจากถังนะครับ เทหินออกจากถังเนี่ยก็ให้เรากรอกน้ำเข้าไป ในถังเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็หากระบะมา อันนึงเพื่อเก็บหินเอาไว้นะครับแล้วก็เทออกมา เห็นไหมครับ หินก็จะไหลตามน้ำออกมานะครับเนี่ยหินไหลตามน้ำออกมา เยอะเลยนะครับ ทำขั้นตอนนี้ ซ้ำๆไปเรื่อยๆจนกว่าหิน จะไหลออกมาหมดนะครับ เนี่ยครับ หินมันจะไหลตามน้ำออกมานะครับหินออกไม่ยากนะครับถ้าเราใช้หินเบอร์เล็กเนี่ย นี่ครับ อันนี้หินออกมาเกือบหมดแล้วนะ เห็นไหมครับจะเหลือเล็กแค่นิดเดียวเองนะครับ นี่ฮะ ก็เดี๋ยวผมจะต้อง ทำงานสองมือก่อนเดี๋ยวผมเทหินหมดนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับหลังจากที่เคลียร์หินออกหมดแล้วนะครับลองเขย่าดูมันจะไม่มีเสียงหินเลยนะ และหินเราก็แยกใส่เก็บกระบะ ล้างเอาไว้ใช้รอบหน้าอีกได้อีกเรื่อยๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป เอา blower เนี่ยเป่า ลมออกจากถังแล้วเดี๋ยวเราจะส่องดูกันนะครับว่า ที่เราทำกันไปเนี่ยสนิมมันก็ยังดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะเอา blower เนี่ยเป่าไล่น้ำนะฮะ เห็นกันไหมฮะ เนี่ยผมจะจ่อแบบนี้นะครับ ทีนี้ตอนเป่าก็ระวังถ้าสีของท่านคอหลุด คอร่อนอยู่ตรงแล้วแถวเนี้ยอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเราเป่าลมไปโดนเนี่ยสีมันอาจจะกระเดิดไปเยอะเลยนะครับ ต้องระวังด้วย เนี่ยผมจะเป่า เคลียร์น้ำออกนะครับ แล้วก็เวลาเป่าให้ระวังน้ำที่พ่นออกมาจากถังเนี่ย จะมาโดนมอเตอร์นะครับ ไฟอาจจะช็อตท่านได้นะครับ ให้ระวังให้ดี ทีนี้ก็ไม่มีน้ำออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ถังโอเคไหมนะครับ ภายในถัง นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า ภายในถังจะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ก็โอเคนะครับ สนิมออกหมดแล้วไม่มีเลยนะฮะ เรียบร้อยดีนะครับ เพราะอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เราจะเห็นแต่เนื้อเหล็กเลย เนี่ยดูนะ ทีนี้เราก็ หาน้ำยา เคลือบเหล็กนะครับ เอามาเทลงไปแล้วก็กิ้งให้ทั่วๆนะครับ เนี่ย แล้วก็ปล่อยให้เทน้ำยาออกแล้วก็ปล่อยให้แห้ง ก็ขั้นเข้าสู่ process การ process สุดท้ายนะครับ ทีนี้พอเราเคลียร์สนิมภายในถังหมดเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีสนิมที่อยู่บริเวณนี้ในช่องเติมน้ำมันนะครับ ผมจะใช้ นี่ครับ แปรงทองเหลืองที่เป็นทรงกลมเนี้ยนะครับ ยัดเข้าไปแล้วก็หมุน หรือว่าจะดึงขึ้นดึงลงก็ได้นะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ สนิมมันก็ จะออกไปโดยง่ายนะครับ แล้วก็อีกโปรเซสหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือเคลียร์ช่อง ทางเดินอากาศภายในถังท่อเล็กนะครับ ผมจะใช้เบนซินขาวกรอกเข้าไป นะฮะ แล้วก็ ปั๊มลมอัดเข้าไปครับ อันนี้มันไม่ค่อยถนัดนะครับทำมือเดียวอันเนี้ย ก็ต้องถอดเช็ควาล์วออกก่อนนะ ให้เหลือแต่ตัวถังโล่งๆนะครับ ถอดเช็ควาล์วออกก่อน เราก็กรอกเบนซินลงไปครับ แล้วก็ สูบลมอัดเข้าไปนะฮะ นี่ครับ ปั๊มน้ำมันเข้าไปนะฮะให้น้ำมันมันเข้าไปไล่น้ำ หรือว่าคราบสิ่งสกปรกต่างๆที่มันอาจจะมีการตกค้างอยู่ภายในท่ออากาศที่เรา เข้าไปทำความสะอาดไม่ถึงนะครับ อันนี้มือเดียวมันจะไม่ค่อยถนัดนะฮะ เนี่ยครับ แล้วก็ อัดอากาศเข้าไปด้วยการปั๊มนะครับแบบนี้ นะฮะ เนี่ยครับ ถ้าถังโล่งดีเนี่ยเราปั๊มเปล่าๆเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่า มันลื่นมือเรามากๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวรอเคลือบถังเสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการประกอบ ได้นะครับตัวนี้ ก็เรียบร้อยนะครับวิธีนี้มันจะเหมาะกับถังตะเกียงที่ สารเคลือบก้นถังเนี่ยมันหลุดล่อนออกไปหมดแล้วนะครับมันจะมีสารเคลือบถังอยู่ด้านล่าง ถ้าเพื่อนๆส่องตะเกียงใหม่ๆหรือว่าตะเกียงที่ผ่านการใช้งานมาน้อยเนี่ย ที่ฝรั่งเขาเก็บมาดูแลรักษามาดี พื้นถังเนี่ยมันจะมีสารเคลือบสีแดงๆส้มๆอยู่นะครับ ถ้าสารเคลือบตัวนั้นยังอยู่โดยที่ไม่มีสนิมอะไรเลยเนี่ย เราก็จะไม่มาเขย่ากับหินแบบนี้นะครับเพราะว่าจะทำให้ส่วนที่เคลือบเนี่ยมันล่อนออกเสียไปเลย นะครับเราก็ต้องชั่งใจดูนะครับแล้วก็พิจารณาดูว่า เราควรจะ ล้างถังด้วยวิธีนี้หรือว่าจะล้างถังด้วยวิธีการเขย่าน้ำเฉยๆเพราะว่าที่ผมเจอเนี่ยบางดวงพื้นถังมันสวยมาอยู่แล้วครับถึงแม้ว่าจะเป็นตะเกียงปีลึก อันนั้นผมก็ล้างแค่น้ำเฉยๆนะครับจับใส่เบนซินขาวเขย่าเขย่าเอาขี้ผงเอาขี้ฝุ่นออกถังก็เลี่ยมแล้วนะครับ ก็ลองดูครับลองชั่งใจดูว่า เราจะล้างแบบไหนแต่ถ้าเกิดถังที่เจอเคลือบ ใต้ถังเนี่ย มันหลุดไปหมดแล้ว เราก็ต้องมาเขย่าทรายแบบนี้ครับ มันจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ